มื้อนี้มาตามความฝันน้องปูหลานสาว งวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันว่าเพิ่นพ่อเพิ่นมาบอกสองศูนย์เข้าเลขลางสองศูนย์งวดที่ผ่านมา งวดนี้เพิ่นมาถารถอยู่หน้าบ้าน ตาลี่เลยถามเพิ่นเพิ่นเลยเขียนใส่กระดาษให้เพิ่นว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถอยู่บ้าน เอาทะเบียนรถจะเป็นตัวใดลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับแม่ตุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้แม่ตุ้ยก็มาเล่าความฝันแทนคือเก่าเนาะ
ค่ะ
เอาย้ำก่อนเด้อนะครับ ว่าเป็นเราความฝันแทนนะครับเนาะ
ค่ะ
บางคนก็สิว่าแม่ตุ้ยคือออกดูเด้อคือหลายฝันเลยว่าเด้นะครับ
โอ้มาจากอายสิเนาะสัมภาษณ์เมียว่านี่แหม
ที่แท้บ่ฝันจักเที่ย โอ้พ่อใหญ่นี่ก็ได้
มาจากอายแต่สัมภาษณ์เมียว่านี่แหม
เอาดีแล้วได้สัมผัสเนี่ยนะเอาวันนี้นะครับจะมาถามเป็นความฝันไผล่ะแม่ตุ้ย
ความฝันน้องปู
น้องผู้นี่เป็นไผครับ
เป็นลูกกันน้องสาวลูกยายติ๋ม
เป็นหลานครับ
เป็นหลาน
เป็นหลานสาวแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
หลานเพิ่นสิมาอั่น
ถ้ารถไปโรงเรียน
รอรถอยู่หน้าบ้านพ่อใหญ่ลีนี่ล่ะซุมื้อ
หลานสาวมันวะ
ค่ะ
ครับ เอาบอกให้ฟังเนี่ยเพิ่นไปจังไหนมาไหนเพิ่นมาบอกเลข
มื้อเช้าอั่นถามเพิ่นว่าปู่มาบอกเลขจั่งสิได้เงิน พอดีเพิ่นก็เลยเว้าให้ตาลีฟังว่าซั้นเพิ่นเลยล้อถามเลยว่าฝันเกี่ยวกับรถ
อา
รถมอไซค์คันอยู่บ้านเพิ่น
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ถามมันคือว่าเพิ่นเคยให้เล่าวแม่นครับบอกไทยกับแม่นแต่สองวันวัน
แม่นเพิ่นให้ลาวมางวดหนึ่งแม่เพิ่นว่า อั่นข้อยว่าสิฝากเจ้าซื้อข้อยก็เลยบ่ได้ฝากมันออกอีหลีงวดอิหยัง19นั่นแหม
เออได้ยินเพิ่นว่าเสียดายอยู่
เสียดายอยู่มันบอก
คือว่าพอมันมาบอกเด้อ
ฝันว่าพ่อที่เสียชีวิตแล้วมาบอกตาสงพ่อเพิ่นตายแล้วล่ะ
มาบอกน้องปูน่ะ
ได้ยิน
แม่น
ได้ยินว่าเขียนใส่กระดาษให้เดะ
ที่
พ่อเขียนใส่กระดาษให้อิหยังน่ะ
พ่อเขียนใส่กระดาษ
สิบเก้าเลยแม่นบ่
แม่น
ออกเล่าวเนาะ
ออกลาวแม่เพิ่นสอนให้ฟัง
ในงวดในงวดก่อนพุ่นว่าแม่นบ่
ทางงวดก่อนหั้น
งวด
แม่น
ออกลาว
อันเดือนก่อนไหม
แม่น
แม่น
นะครับก็มันสิบสิบว่าจะเป็นสิบเก้า
ยินว่า อัน19นี่ล่ะเพิ่นสอนให้ฟังอยู่
อืมเนาะเดี๋ยวเว้าอยู่ก็เดี๋ยวบอกกันอยู่เมื่อตีแล้วว่ามันออกไปแล้วออกเล่าวไปแล้วเนาะก็เลยบ่ได้ลงเนาะ
ค่ะ
ของงวดนั้นเนาะนะครับ แล้ววันนี้คือว่าเพิ่นมาเขียนให้พอลี่นำเสียงวดล่าสุดน่ะ
แม่นครับแม่น
เอาพอลี่เว้าให้ฟังแหน่
เพิ่นมาเขียนให้อั่นมันมาเขียนให้มึงบอกตาดูมันก็จะอายบอกกำงำมือเอ้าใส่
มันบ่เพิ่นบ่ค่อยเว้านะ
กระดาษนี่เอาเขียนใส่รถมึงบ่บอกอะมันเลยเขียน20ให้ มันออก20มันนึงมันไปออกอิหยัง
ออกเลขใหญ่นี่ล่ะ
ไปออกเลขใหญ่ติ
เอารัฐบาลไทยตรงๆเลยตัวนี้
รัฐบาลไทยแม่น 20 งวดว่างหั้นเด้
เออแม่น มันเขียนให้ตัวเดียวเดะ
อ่าแสดงว่าเป็นคนฝันดีเลยเนี่ย
อา
แต่ว่าเราสิบ่ค่อยบอกเนาะเป็นคนอยากอายๆนะสังเกตเนาะ
แม่นแม่นแม่น อืม
แม่เพิ่นก็ว่าบอกข้อย20งวดว่างหั้นข้อยบ่ได้ซื้อแล้วว่า
แหม
ถาม
น้องปูเนี่ย
ค่ะงวดนี้ล่ะมันว่า 20
แสดงว่าเป็นคนฝันแม่นเลยเนาะ
หลานสาวเรียนอยู่ป.6
แต่ อืม อืมตัวอยากอายจักหน่อย
อาย
บ่ค่อยเว้าดอกสอเอา
คือว่า คือว่าเป็นนักร้องอยู่
เป็นนักร้องอยู่ยังอยากอายมันทั้งเพราะว่ามันคือจั่งตีบทแตกเลย
ร้องเพลงได้เด้
อือร้องเพลงม่วนม่วน
นี่เออ
เออเนาะ
เป็นนักร้องในโรงเรียนเขานั่นล่ะ
เด้
เวลามีแข่งหม้องหั้นหม้องนี้ครูก็จะพาไป
อืม โอ้ไปร้องไปร้องได้เนาะแต่เว้าออกกล้องสิมันอยากอายเนาะ
อือ เพิ่นบ่ค่อยเว้าดอกคันบ่สอคักคัก
แม่นแม่น
อืมก็เลยขออนุญาตเว้าแทนเนาะนะครับเอาไปตุ้ยเขาเขาฝันน้องปูมื้อนี้เลยป่ะเนี่ยเพิ่นฝันว่าจั่งใดเอาย้ำทีหนึงนะให้เป็นเรื่องเป็นราวชัดเจนเนาะ
อือ ค่ะ เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถว่าซั้น
อืม
เพิ่นก็เลยว่าทะเบียนรถอิหยัง เพิ่นเอาแต่ตัวท้ายมันมาบอก
รถมอไซค์เพิ่น
เจ็ดหกเพิ่นว่า แต่ว่ามันมีสี่ตัวนั่น
อืมก็เลยฝากไปหามาบ่บัดเนี่ย
ก็เลยไปเบิ่งมื้อเช้านี้ มันก็เลยมี
ได้ตัวใดล่ะแม่ตุ้ย
อั่น สี่สามเจ็ดหก
อืม
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คัน
ของเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นน่ะ
จอดอยู่บ้านรถเพิ่นนั่นล่ะ รถแม่เพิ่น
ก็บ่แน่เด้เนาะอาจจะเป็นรัฐบาลไทยหรือเป็นลาวก็ได้ แต่ว่าเราก็ซิมลาวไปก่อนมื้อนี้
ครับครับ
ให้พี่น้องมักนำเนาะนะครับ เพราะว่าตามฟังแม่ตุ้ยเว้ามานี่ก่อนหน้านั้นเพิ่นให้ลาว19เนาะแล้วก็ให้20เข้าไทยเนาะนะครับวันนี้เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นเว้าหน่อยๆแม่นบ่พอลี่
ครับครับ
มีแต่บอกว่า76ตัวเดียว
ที่แรกบอกว่า76โอ๊ยมันต้องหลายตัวกว่านั้นเลขรถมอไซค์รถหยังก็ช่างว่ามึงบอกมาดูนี่มันเลยว่า4376 เพิ่นว่า
โอ้เนาะแม่ตุ้ยก็ไปเบิ่งแล้วแม่นอีหลีเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
แม่น สี่สามเจ็ดหก ย่างไปเบิ่งแล้ว
ครับเอานะครับก็ลองไงเดี๋ยวร้านสาวแม่ตุ้ยเนาะเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งเด้อนะครับเนาะ
เทิงฝันแม่นเทิงสวยพร้อมพู้นล่ะอีนี่
แม่นอยู่
มันยังบ่ค่อยเว้า
ให้อยากอายกล้องเนาะนะครับ
มันบ่ค่อยเว้า
อืม แต่ว่าเฮาก็ถือว่าได้แนวทางชัดเจนแล้วล่ะนะครับ เป็นทะเบียนรถเนาะนะครับทะเบียนรถเนี่ยมันหลายตัวอาจสิตัดหลายตัวแน่แต่ว่าก็สิวงให้แค่สองคู่เนาะพอลี่เนาะ
มันสวยได้ไผมันสวยได้พอยีรีบ่
พี่ พี่น้องจะมักแบบใดก็เรียกเอาตัดเอาเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขรถมันมีสี่ตัว
ครับครับ
ให้เฮาตัดก็ได้คือได้หาคู่เนาะแต่พี่น้องบางตัวใดก็เรียกเอาเด้อนะครับทะเบียนรถก็บ่แน่จะเป็นรัฐบาลไทยก็ได้ แต่ว่าให้ดีก็ไปเที่ยวลาวก่อนก็ได้มาแรงเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
มันเคยไปลาวอยู่นะครับสำหรับน้องปูเด้อนะครับมันนี่แม่ตุ้ยเราแทนเด้อนะครับ
ค่ะ
อ่าเข้าใจตรงกันเด้อนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสิวันเรียกไปตุ้ยคือฟันดูเดี๋ยวเจ้
สิว่าแม่ตุ้ยคือฝันดู๋ บ่แม่น
เอานะครับพอลี่อ่านแล้วครับพี่ตัวใดเนี่ย
อืมห่วยตาบ่ดีเด้คัน
ตาบ่ดี
เจ้เอา
คันระยะส่ำนี้
เด้อ
เลขรถพี่น้องนะครับ
เออ
เลาตาบ่ดี
เลขรถสี่สามเจ็ดหกเด้อนะครับ อืมตัดให้สี่สามเจ็ดหกสามเจ็ดสี่หกสามหกนะครับ ตัดแบบไม่พลาดเลยนะครับหาโตวนะครับ แต่ว่าตัววงให้วงแบบง่ายๆเลยนะครับสี่สามเจ็ดหกนะครับ ให้พี่น้องจะซื้อสามตัวก็ซื้อได้นะครับสี่สามเจ็ดนะครับ เป็นเลขสามตัวเนาะเป็นตัวหนานะครับปัตตัดท้ายมาให้เป็นสามเจ็ดหกเด้อนะครับก็ลองพิจารณาเอาเนาะทุกพี่น้องมักไว้ได้ตัดไว้ได้ล็อกคอมเมนต์เข้ามาซอยกันนะครับ เพื่อว่าให้ความกระจ่างในเนอพอลี่เนาะ
ครับเพราะมัน
บางที่พอลี่อาจจะตัดมาเถอะ
มันฝันแม่นล่ะแต่ว่าเที่ยวนี้มันแฮ่งหลายตัวจั่งซี้นะแต่ว่าตัวปากที่เขาบอกอีหลีมันบอกว่า76ว่าจั่งซี้ล่ะ
เออเออนั่น
ที่แรกเลยเดะ
อืมน่าสนใจเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เลขเจ็ดหกเนาะมาก็ได้ฟังเล่า
อื
ครับผมเอาเนี่ยเจ็ดเก้านะครับ
ม โอ้
ฮะนะครับ อืมเอาลงก่อนเนาะเอาไปตุ้ยอันพอพะโล่งที่มันป่วยที่มันให้เลขเข้าอัน กบเป็นแม่สองเก้าเขาตีเพิ่มเป็นหาสองเก้าเนาะ
529
เพิ่นบอกอยู่ไป
บ่ทันไปโรงบาลอีกไหม
เจ้
บ่ทันไปเยี่ยมเพิ่นอีก
อืม
เบิ่งเทื่อหนึ่งก็เหลือโตนบ่อยากไปเบิ่งหรอก
อืมคือเรื่องตัวเล่าเนาะ
คันเออคันเพิ่นเอาออกมาก็จั่งสิไปเบิ่ง
เลาจ่อยคักมันนอนโรงบาลเจ็ดเดือน
อืม เจ็ดเดือนแล้วเนาะนะครับ
อืมคนนอนบ่ได้
งวดก้อนเนี่ยก็ เธอถามเนาะว่าฟันยังเพิ่นเรียกว่าฟันเด
76
มันแม่น
เอ้ยอั่น7 87
แน่ไปอีกละโอ้
งวดก่อนใด
ก้อนกับสองเก้าสองเก้าตัวเพิ่นบอก
เอ้ยงวด 29โอ้
เกี่ยวฝันเกี่ยวกับกบสอง
เออ
29
เก้า
เขาก็เลยตีกันว่าอันโคมนี่ธรรมดามันต้องมาจับกันต้องมือจับว่าล่ะ
บ่รวยตีถูกอยู่เดะบ่แม่น
อา
เขาก็เลยตีเถือกตีหา
เออ25ก็มีอยู่
หาสองเก้าเลยตัดในสองหาอยู่นะครับนี่แหละก็ไปถามไปถือว่าได้มาอีกไป
บ่ทันไปหาเพิ่นจักเที่ยมันเลยบ่ทัน
อ๋อนะครับเนาะนะครับ ส่วนเลขพอลี่ตำราก็ลงให้แล้วเนาะหาเบิ่งเด้อนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็บ่แน่เนาะอาจจะไปตามแม่กี้ให้
แม่เก๋อือ
แม่กี้หาขอเล่าอีกเนาะนะครับ
แม่เก๋ก็เข้าลาวดีเนาะ
อืมก็มีเขามีรถเหรอธรรมดานะครับ แต่ว่าก็พยายามตามให้ตรงมือตัวเว้นเพื่อพี่น้อง อยากไปเที่ยวเล่าวนะครับ เดี๋ยวให้ว่างได้มื้อนี้สิไปหาแม่ออดสี
แม่วันศรี
ติดตามเรื่องหลวงพ่อให้เนาะนะครับก็ติดตามดีๆเด้อนะครับ
หามันได้เนาะ
จั่งใดมื้อนี้ก็สิไปตามแต่ผู้แม่นๆล่ะให้
อืมนะครับ
แม่วันศรีนี่
ส่วนใหญ่นี่หมอรวยกันไปถือกับพยายามคัดสรรผู้ที่เพิ่นฝันเกี่ยวกับลาวแม่นๆ
ครับครับ
ให้มันตรงมือตัวเว้นหาพี่น้องอย่าลงทุนเนาะแต่ว่าก็บ่อยากให้ทิมนะครับบ่แม่นว่าบอกตัวนี้แล้วทิมว่าบ่เข้าไทยบ่แม่นเด้อนะครับ
แม่นๆ ผู้เพิ่นลงทุนเพิ่นก็เคยเบิ่งอยู่เดะว่า
อืม
ผู้ใดฝันแม่นบ่แม่นเพิ่นก็อยากให้ไปตามให้อยู่
อืมนะครับ
หมอรวยคิดพ้อแล้วดอกผู้ใดอั่นฝันแม่นทั้งลาวทั้งหยัง
อืม
ก็มีพ่อคมอีกผู้หนึ่งบ่แม่นแถวนั้นเนาะ
อืมแม่นแม่นเออเขาหน้าไฟได้หมดเนี่ย
พ่อคม
เนาะเราก็บอกอยู่ประมาณ ประมาณ4 5โมง6แต่ว่าเอาเด้อเรียกว่าให้ฟันก่อน
เลาเลาว่า เลาว่าไปอั่นฝันก่อนขอก่อนเลาว่า
อืมพอพอผมเนี่ยก็เขาเล่าดีกันนะครับ ทางช่องเนี่ยก็จะพยายามว่าไงว่า หาผู้ใดที่สัมผัสผู้ใดที่ฝันเล่าเขาดีๆนะก็จะไปหาให้ในมือนี้จังซี่นะแต่ว่าก็ออกไทยคือเขานะครับจังมีเกณฑ์เนี่ยเพิ่นก็บอกว่าเกี่ยวกับตัวเพิ่นในสองหาก็ออกไทยอีหลีเห็นว่าพี่น้องมาโคตรกตีว่าโอ้ยออกไทยไปออกลาวไปแล้วบ่ออกไทยดอกก็บ่แม่นเนาะพอลีเนาะ
เออ เออ ครับครับ
แต่ว่าเราบอกไงช่องเฮานี่เฮ็ดให้มันหลากหลายนะ สามารถซื้อได้ทั้งเป็นบ้านนํ
แม่นครับแม่น
นะครับก็พยายามหาให้เอาพอลีโชว์ตัวเลขอีกครั้งครับ เอานะครับ สรุปเด้อนะครับ ว่าวันนี้เนาะน้องปูเนาะมาถ่ารถมาถ่ารถยกหน้าบ้านพอลี่นะครับ
ครับ
พอลี่เลยอ้อยถามเบิ่งนะครับว่าหลานสาวเนี่ยฝันบ่นะครับมันเป็นคนฝันแม่นเนาะผมว่าหันเพิ่นไงเขาสองศูนย์เขาตรงๆเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ก่อนหน้านั้นเขาเล่าสิบเก้านะครับพอมาบอกวันนี้ฝันเกี่ยวกับรถว่าสั่นนะครับ ถามเพิ่นเลยบอกว่าเกียร์หกตัวเดียว
ถาม อ่าถามที่แรกบอกว่า76ตัวเดียว
อืมพอลี่ว่าบ่แม่นรถมันต้องหลายตัวกว่านี้
แต่ว่า ว่าบ่แม่นรถมันต้องหลายตัวกว่านี้บอกมันว่ามีจักตัวเนาะเลยบอกมาเป็น4376ครับ
ครับตัดให้น้ำเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ตัดเพื่อให้ความชัดเจนหาตัวเลยนะครับสี่สามเจ็ดหกสามเจ็ดสี่หกสามหกเด้อนะครับ เอาพี่น้องมาตัวเรียกเอาเนาะหรือพี่น้องมีความเห็นคิดเห็นแตกต่างกันกับคอมเมนต์เข้ามา เพื่อให้ พี่น้องเพิ่นได้เห็นนำเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กล้องตามช่องแม่ตุ้ยให้เด้อนะเอาแม่ตุ้ยโชว์แม่แม่ตุ้ยเฮา
ครับต้องแม่ตุ๋ยรวยรายวันนะครับ เด้อ
นี่โชว์โชว์ให้แน่พี่น้องพี่น้องหาว่าพอโอ้ยแม่ตุ้ยเพิ่นจะได้ผ่านไว้ๆเนาะนะครับเพิ่นจะได้มีกำลังใจ หาตัวดีตัวเด็ดมาให้เด้อนะครับนี่ช่องแม่ตุ้ยนะครับ ช่องแม่ตุ้ยรวยรายวันนะครับแอดนะครับแม่ตุ๋ยรวยรายวันนะครับ พิมพ์แอดก็ได้จะขึ้นง่ายก็พิมพ์ช่องเนาะนะครับ พิมพ์เข้ามาในแอดเนี่ยนะครับแอดแม่ตุ๋ยรวยรายวันเด้อนะครับมันจะหาง่ายกว่านะครับเบอร์โทรก็ตามนี้เด้อนะครับเบอร์โทรนะครับโทรติดต่อได้สงสงสัยยังก็สอบถามเลยเนาะแม่ตุ๋ยเนาะนะครับ
ค่ะ
อ่าอ่าขอลงแล้วครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ตุ๋ยแห่งนี้เด้อนะครับ จะได้ผ่านไวๆเนาะ
โอ้ตุ๋ยเห็นหน้าตัวคิดอยากกินกาแฟแก้วสองอะ
ค่ะ
อ่านะครับผู้ใดชมมันอย่าลืมกาแฟพอลี่น้ำกันล่ะครับอ้าวขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ
ครับ
กินหลายเถาะกาแฟ เขาว่ามันบ่ดี.